สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hawk Hora นะครับ ช่องนี้ก็จะทำให้คุณได้รู้จักกับตัวเอง ได้รู้จักกับผู้อื่น แล้วก็รู้ว่า best version ของตัวเองคืออะไรนะครับ ผมก็ห่างหายจากการทำช่องของผมไปนาน เนื่องจาก มีปัญหาชีวิตส่วนตัวเข้ามานะครับทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่า ไม่สามารถที่จะพูดในเรื่องของราศีได้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมก็มีความสุขมากขึ้นเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น แล้วก็อยากจะกลับมาแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย ได้ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะพูดถึงราศีที่ผมได้พูดค้างไว้ แล้วก็ยังไม่ได้พูดถึง ซึ่งก็คือชาวราศีกุมนะครับ ชาวราศีกุมก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาจนถึง 14 มีนา นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าศาสตร์ของผมเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะครับ ขึ้นอยู่กับการเปิดใจยอมรับของคุณผู้ฟังนะครับ มาว่ากันถึงลักษณะของชาวราศีกุมกันเลยนะครับ ประกอบไปด้วย 5 อย่างด้วยกัน ยังจำกันได้ไหมเอ่ย คือ 1 APPERENT 2 COMMUNICATION 3 HANGING 4 STYLE แล้วก็ 5 WORK นะครับ สำหรับ APPERENT หรือว่าลักษณะภายนอกเนี่ยเป็นคนที่ง่ายๆ สบายๆนะครับ ไม่ยึดติดแล้วก็ไม่อยู่ในกรอบ แล้วก็สำหรับ อย่างที่สองเนี่ยก็คือสไตล์จะเป็นคนที่ อะไรก็ได้อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เป็นคนที่เข้าหาคนอื่นได้ ง่ายมากนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ปรับตัวได้เร็วด้วยนะครับผม อย่างที่สามก็คือCOMMUNICATION คือการพูดจาจะเป็นคนที่ไม่กัก คิดอะไรได้ก็ปล่อยหมดนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ไม่มีคารมคมคาย อาจจะต้องระวังในส่วนของการพูดให้เยอะขึ้น นะครับ มีจังหวะกระโคนแล้วก็มีน้ำหนัก มีการพูดถึงในส่วนของการอ้างอิง research หรือว่าคำที่เกี่ยวกับ พวกหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นอ่านเยอะๆเนาะแล้วก็จะได้อ้างอิงจาก research ต่างๆ เพื่อมา support ในส่วนของงานที่คุณที่จะต้องการสื่อสารนะครับ อย่างนี้เป็นต้น อย่างที่ 4 คือในส่วนของ HANGING นะครับ คุณเป็นคนที่เข้ากับใครก็ได้ เพราะว่าคุณเป็นธาตุลม ดังนั้น การปรับตัวหรือการที่ เข้าหาคนอื่น ก็อาจจะง่าย แล้วก็คุณเป็นคนที่ให้คำปรึกษาที่ ดี แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็อยากจะพูดคุยกับคุณ เอา <coughs> เรื่องส่วนตัวมาคุย คือคุณเองอาจจะแปลกใจ บางครั้งว่าทำไม คนทุกคนหรือกระทั่งคนแปลกหน้าอยากจะคุยกับคุณนะครับ อันนี้ไม่ต้อง สงสัยเลย เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ คุณอาจจะไม่รู้ตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่คุณเนี่ย ท่าทางของคุณ บุคลิกของคุณเนี่ยมันส่งเสริมให้คุณเนี่ยเป็นผู้ฟังที่ดีและคนทุกคนเนี่ยอยากจะ เข้าหาคุณเพื่อที่จะมาเล่าปัญหา แล้วคุณก็จะมี solution สำหรับปัญหาของพวกเขา แต่กลายเป็นว่า ปัญหาของคุณเองเนี่ย จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแก้ยากนะครับ แล้วบางครั้งเนี่ยคุณก็อาจจะนึกไม่ออก ผมก็เลยจะแนะนำให้คุณเนี่ยหาเพื่อนสักคนหนึ่งเป็นเพื่อนทางใจเนาะ แล้วคุณก็ระบายในส่วนที่คุณอยากจะ ขอความช่วยเหลือนะครับ เพราะว่า คือผมเข้าใจว่าคุณเนี่ยเป็นคน introvert เนาะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองสูง ดังนั้นการที่จะเปิดใจยอมรับใครสักคนเนี่ยอาจจะถือว่าเป็นเรื่องยากนะครับ แต่ว่าถ้าเปิดใจยอมรับใครแล้วเนี่ย คุณก็จะ commit 100%แต่ ข้อที่ผมกังวลเนี่ยคือ คุณจะเป็นคนที่รักง่ายแล้วก็หน่ายเร็ว เข้าใจที่ผมพูดนะ ดังนั้นคือบางครั้งเนี่ยก็อาจจะต้องระวังตัวเองไม่ให้ตกหลุมพรางของอารมณ์ของตัวเองนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่อง work คือการทำงาน การทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ จะเรียกว่าค่อนข้างซับซ้อนนะครับ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ เพราะว่าคุณเป็น เอาจริงๆคุณเป็นคนที่หลายบุคลิกอะ ดังนั้นการที่ทำงานร่วมกับผู้อื่นนะจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองให้เยอะๆนะครับ แล้วคุณเป็นคนที่บังคับอารมณ์ของตัวเองไม่อยู่ การสื่อสารเรื่องงานเนี่ยผมเลยแนะนำว่าให้ คิด ก่อนพูดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยฝึกสมาธิเยอะๆนะครับ ว่าตัวเองต้องการจะสื่อสารอะไรกับ คนฟังนะครับ นั่งสมาธิก็ดีครับ หรือว่าหลับตา แล้วก็กำหนดลมหายใจนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรเสมอ เพราะว่าเรื่องงานเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเนาะเพราะว่ามันคือรายได้ของคุณมันคือการสร้างตัวเองให้ น่าเชื่อถือแล้วก็ ทำให้ผู้อื่นยอมรับนะครับ เราต้องการความยอมรับจากผู้อื่นดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้อง สร้างตัวเองขึ้นมานะครับให้ดูประสบความสำเร็จ แล้วก็ดูน่าเชื่อถือนะครับ ไม่ให้ใครเนี่ยสามารถมารังแกคุณได้เนาะ แล้วก็ผมอยากจะให้ <coughs> สุดท้ายอะครับผมขอฝากอุเบกขาสี่นะคือเรื่องของ การให้นะครับให้กับตัวเองให้กับผู้อื่น ให้ในที่นี้คือให้ทานเนาะคือทำอะไรโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนนะครับอย่างที่สองคือเรื่องของความเมตตาเมตตาให้กับ ผู้อื่นเมตตาให้กับตัวเองเยอะๆนะครับ เรื่องที่สามคือความรักรักตัวเองแล้วก็รักผู้อื่นนะครับไม่รักมากไปไม่รักน้อยไปเนาะเดินทางสายกลางนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือการปล่อยวางคือการเข้าใจธรรมชาติของผู้อื่น การเข้าใจธรรมชาติของผู้อื่นจะทำให้เรา มีสตินะครับในการที่ใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นแล้วก็ มันจะไม่เกิดความทุกข์นะครับ ก็จบแล้วครับสำหรับ ชาวราศีกุมเนาะทั้ง5อย่างนะครับ ผมก็ขอ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมซึ่งถือว่าโชคดีที่สุด ในบรรดา 12 ราศีเลยก็ว่าได้นะครับ No matter what happen เนี่ย it's gonna be okay นะครับผม สำหรับวันนี้ Hawk Hora ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ